ผมพบว่าในวรรณะสี่ตามค่านิยมของอินเดียเนี่ย วรรณะกษัตริย์คือสภาผู้บริหาร ที่ไม่ใช่อยู่ที่บุคคลคนเดียวกัน คลิปหลายๆคลิปของท่านสศิวรักษ์ก็ระบุว่าตั้งแต่สมัยรัตนโกสินทร์อยุธยาย้อนหลังขึ้นไปเนี่ย กษัตริย์กับขุนนางกับอำมาตย์เนี่ยจะต้องทำงานร่วมกันจึงจะเกิดความสันติสุข เพราะฉะนั้น ตระกูลบุญนาคตระกูลต่างๆไม่ว่าจะเป็นคนจีนคนอินเดียที่เข้ามาทำงานกับ กษัตริย์ในเมืองไทยเนี่ยได้ทำงานร่วมมือกอบก่อจนทำให้เกิดประเทศไทย ในวันนี้นะครับ แม้แต่หลังๆก็ยังมี องค์คณะ สส สว องคมนตรีเหล่านี้เนี่ย ล้วนแล้วอยู่แต่ในวรรณะที่เรียกว่าวรรณะกษัตริย์ เพราะฉะนั้นคำว่าสถาบันกษัตริย์อาจจะหมายไปถึง ตัว บุคคลหมายถึงองค์กษัตริย์แล้วก็พระยุรญาติ แต่ว่าวรรณกษัตริย์เนี่ยถ้าพูดไปแล้วในทางการเมืองเนี่ย ก็หมายถึงสภาผู้บริหารนี่เอง ถ้าเราไม่ควรจะไปมองแต่ทางด้านว่า จะไปเจาะจงไปตรวจสอบอะไรอยู่ที่ตัวบุคคล แต่เราควรจะมองภาพกว้างสร้างค่านิยมขึ้นมาว่า แต่ละท่านเนี่ยมีจุดดีจุดแข็งมีเชิงบวกอย่างไรนะครับ นั้นอยากจะให้ คนไทยเนี่ยมองในมิติว่าเอ๊ะเราจะทำยังไงที่จะร่วมมือร่วมใจโดยที่ไม่ต้องพึ่งใครคนใดคนหนึ่งนะครับ แล้วก็ขยายออกไปเป็นสสเป็นสว แทนที่เขาจะนั่งอยู่แต่ในสภาให้เขาลงมาติดดินลงมาช่วยเหลือประชาชนจัดกิจกรรมช่วยเหลือแบบองค์กรจิตอาสาเหล่านี้เป็นต้นซึ่งกระแสเหล่านี้กำลังเกิดขึ้นในสังคมไทยนะครับ เพราะฉะนั้นสภาวรรณกษัตริย์ในอนาคตเนี่ยก็คือพวกสภา คนที่มีตังมีความรู้มีความสามารถแต่เขาเสียสละเขาเป็นผู้บริหารองค์กรใหญ่ๆแล้วเขาลงมา ทำงานภาคสังคม อย่าให้เขาอยู่แต่ในมุมมืดหรือบางคนที่เราเศรษฐีพวกนี้ไม่ไม่ได้ปรากฏตัวเลยนะ แต่ว่าเที่ยวที่ผมไปเห็นที่ไต้หวันมาเนี่ย บรรดาเศรษฐีเหล่านี้เนี่ยเขาจะออกมาทำงานจิตอาสาออกมาทำงานองค์กรใหญ่ๆเช่นองค์กรฉือจี้ปอกวงซันพวกเนี้ย เขาเป็นสภาวรรณกษัตริย์ที่ทำงานคล้ายๆครม.มีวาระการประชุมมีหน่วยงานที่ก็ต้องดูแลบริหารเงินเป็นแสนแสนล้าน แล้วขยายองค์กรของตัวเองออกไปในต่างประเทศด้วย ฝากแนวความคิดไว้นี้ด้วยนะครับไม่ใช่เรามัวแต่ไป จับจ้องหาข้อบกพร่องของคนอื่น เราควรจะรวมตัวกันในเชิงบวกช่วยเหลือเกื้อกูลสังคมไทย ทำเชิงนี้เนี่ยไม่มีใครเป็นศัตรูของเราเราทำไปก็มีความสุขไปแต่ละวันแต่ละขณะ แล้วก็มีแต่ทำให้ชีวิตสุขภาพร่างกายเราแข็งแรงด้วย